สวัสดีครับ อาจารย์แพทย์แผนไทยคมสัน ทินกร ณ อยุธยา อาจารย์เป็นรองคณบดีอยู่ที่วิทยาลัยการแพทย์ตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิต เมื่อพูดเรื่องกาแฟในมุมมองหมอไทย จริงหมอไทยบอกว่ากาแฟ มันมีรสเมา คำว่าเมาของเราหมายถึงว่า มันมี สรรพฤทธิ์อันไม่เป็นที่ต้องการอยู่ในกาแฟ เราเรียกว่ากาแฟเนี่ยมันมีรสเมาเบื่อ เห็นไหมเวลาคนทำกาแฟ เขาได้เม็ดกาแฟแก่ๆมา เขาต้องเอามาคั่วซะก่อน ในการแพทย์แผนไทยบอกว่าการนำพืชชนิดหนึ่งไปผ่านความร้อนเนี่ยเพื่อสตุสตุแปลว่าฆ่าพิษมัน เพราะฉะนั้นกาแฟมีพิษ เขาจึงต้องเอากาแฟมาคั่ว ใครจะบอกว่าผ่านเพื่อให้เม็ดกาแฟหอมขึ้นอาจารย์ว่าไม่ใช่หรอก การผ่านความร้อนขนาดนั้นนะทำให้ฤทธิ์ของกาแฟที่อยู่ในเม็ดกาแฟนั้นลดลงในปริมาณที่เหมาะสม แล้วการคั่วเม็ดกาแฟเขาก็มีหลายเจ้าหลายวิธี อาจารย์ไปที่อัมพวา มีร้านหนึ่งเคยไปอัมพวากันไหม โอ้โหเม็ดกาแฟหอมมาก ไอ้เม็ดกาแฟที่บอกว่ามาจากประเทศนู้นประเทศนี้อาจารย์ว่าสู้ไม่ได้หรอก อาจารย์ไปถามเขา เขาบอกว่าเวลาเขาคั่วกับเม็ดกาแฟเขาใส่เนยลงไปด้วย แต่เขาใส่อย่างอื่นไปพร้อมกับเนยด้วยเวลาคั่ว กาแฟเขาถึงได้หอมขนาดนี้ แล้วเขาบอกว่าเขามีแต่กาแฟโบราณ อาจารย์ก็ถามว่าถ้าเผื่อเรียกว่ากาแฟโบราณทำให้อาจารย์นึกถึงกาแฟสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี มีที่ไหนกาแฟโบราณขนาดนั้น ไอ้กาแฟเนี่ยมันเพิ่งเข้ามาเร็วๆนี้ คนไทยเพิ่งนิยมเร็วๆนี้ เราเรียกว่ากาแฟไทยดีกว่า
Okay.
อย่าไปเรียกกาแฟโบราณเลย แต่ในขณะเดียวกันกาแฟเนี่ยมีคุณเยอะนะ กาแฟก็มีโทษอยู่ในคุณนั้น ประการที่หนึ่งเขาบอกงี้ เอาภาษาอาจารย์ง่ายๆเนาะ กินกาแฟแก้วแรก ดีต่อตับดีต่อไต เวลากินกาแฟเราถึงปวดปัสสาวะบ่อยไง แล้วกาแฟนี่เขาบอกว่ามันขมมันมีฤทธิ์เย็น ฤทธิ์เย็นมันดีต่อตับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่ากินกาแฟแก้วที่หนึ่งดีต่อตับดีต่อไต กินกาแฟแก้วที่สองทำให้เลือดลมไหลเวียนดี ทำให้หัวใจทำงานดีเลือดลมไหลเวียนดี แต่ถ้ากินกาแฟแก้วที่สาม ให้ลงไปกินในโรงนู่น คือไปนอนกินอยู่ในโรงนั่น เห็นไหม กินอย่าเกินสองแก้ว เพราะฉะนั้น คนเมื่อก่อนเขากินกาแฟกันอย่างนี้เช้ามาเขาจะกินโอยัวรู้จักโอยัวไหมโอยัวมันคือกาแฟร้อน โอเลี้ยงมันคือกาแฟเย็น แล้วเขากินเนี่ยเขากินเป็น เช้าคนเมื่อก่อนเขากินโอยัวกับไข่ลวก แล้วก็จะมีข้าวเหนียวหน้ากุ้งข้าวเหนียวหน้ากระชีข้าวเหนียวสังขยาคนสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าจะกินข้าวเหนียวขาวต้องหน้าสังขยาถ้าจะกินข้าวเหนียวดำต้องหน้ากระชีถ้าจะกินข้าวเหนียวหน้ากุ้งต้องข้าวเหนียวเหลือง เขามีกันมาแบบนี้แล้วเขากินกันมาแบบนี้แล้วอิ่มท้องก็ไปทำงานอาจารย์เลือกกาแฟมาเม็ดกาแฟมาสามยี่ห้อพอเข้ามาถึงร้านใช่ไหมให้คนซื้อกาแฟคนจะซื้อกาแฟไปดมเม็ดกาแฟก่อนคุณจะเอากอขอหรือคอ กลิ่นไหนที่คุณชอบใจ พอเลือกกลิ่นที่ชอบใจได้แล้วใช่ไหมคุณจะเอาหนึ่งช็อตหรือสองช็อต เลือกหวานว่าจะเอาหวานแบบไหน เลือกมันว่าจะเอามันแบบไหน แล้วคนทำก็ไปทำกาแฟร้อนหนึ่งกาเล็กๆแก้ว หวานที่เธอเลือกมันที่เธอเลือก แล้วเสิร์ฟเป็นถาด ถ้ากาแฟร้อนมันอยู่นานๆมันจะเย็นไหม เย็นจะกินกาแฟร้อนก็อยู่ในภาชนะที่กักเก็บความร้อนสิ เจ้าของร้านกาแฟชงมาให้อาจารย์น่ะมันคือเอสเปรสโซ่ แล้วเธอรู้ไหมเอสเปรสโซ่เนี่ยในปากในลิ้นในคอของคนไทยกินอะไรมันจะชอบกันเธอลองกินเอสเปรสโซ่คู่กับทองหยิบทองหยอดตีเข้ากันเป๊ะเชะ ถ้าเธออยากกินคาปูชิโน่กินกับขนมครกสิเป๊ะถ้าเธออยากกินลาเต้นะ กินกับขนมที่เราเรียกว่าขนมทองพุดิเข้ากันเป๊ะเชะ ว้าว ให้รู้จักกาแฟที่มันเป็นกาแฟ แล้วคนไทยไม่ชอบกินกาแฟเพราะว่าติดคาเฟอีน คนไทยกินกาแฟส่วนใหญ่เพราะเคยกินกาแฟ แล้วกินกาแฟทั้งหวานทั้งมันทั้งเข้ม แล้วถ้าเผื่อมันแยกหวานแยกมันแล้วเธอผสมเองเธอว่ากาแฟนั้นมันจะอันตรายต่อเธอไหม แต่ถ้าเผื่อคนขายชงให้ต้องประเคนทุกอย่างใส่ไปเพื่อให้มันอร่อยใช่ไหม อ้าวแล้วทำไมคนขายไม่แยกออกมาเป็น part ล่ะ ถ้าติดใจเรื่องกาแฟก็บอกทาง Wisdom มาแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาอธิบายโดยละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ